สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมก็ใกล้กันมาแล้วนะครับผมสำหรับเกม BlackClover M นะฮะที่กำลังจะเปิดให้บริการในวันที่ 30 นี้นะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่อง tier list กันดีกว่านะครับผมว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผมอัปเดต tier list กันหน่อยดีกว่านะ ถ้าพูดกันแล้วเนี่ยต้องบอกว่า tier list เซิร์ฟ global เนี่ยก็จะต่างกับ tier list เซิร์ฟญี่ปุ่นกับเกาหลีอยู่นะครับผมแนะนำให้ดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับผมอันนี้ต้องขอบคุณเว็บ private.gg ด้วยนะครับผมที่อัปเดต tier list นี้มานะครับเบื้องต้นเนี่ยผมดูแล้วก็ค่อนข้างจะเหมาะสมนะเดี๋ยวเรามาไล่ดูแต่ละตัวกันดีกว่านะครับผม ว่าตัวไหนน่าสนใจบ้างนะฮะแต่ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปเนี่ยผมขอแนะนำร้านเติมเกม OverTopup นะครับผมรับเติมเกมนะครับผมในราคาถูกนะ ก็เดี๋ยวเกม BlackClover ก็เช่นเดียวกันนะครับ ร้านรับเติมเกมอย่างแน่นอนนะครับ สามารถทักที่เพจรอไว้ได้เลยนะครับผมรับรองว่าวันแรกเนี่ยคนน่าจะเข้าคิวกันเยอะแน่ๆนะครับ ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มมาไล่ดูกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเกม BlackClover M เนี่ยจะแบ่งเป็น3ประเภทนะครับ3หมวดก็คือเราจะเรียกว่าสีแดง สีเขียว แล้วก็สีฟ้านะครับผมเห็นไหมตรงนี้ก็จะมีแพ้ทางชนะทางกันด้วยนะครับผมใน tier list นี้เนี่ยก็จะแบ่งไปไล่ตั้งแต่ตัว S บวก tier S แล้วก็ tier A tier B tier C tier D นะครับผมประมาณนี้นะ แต่หลักๆวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเน้นกันที่ S บวกกับ S ดีกว่านะครับผมว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไล่กันตั้งแต่ตัวแรกเลยดีกว่านะครับผมสำหรับตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวชาลอตนะครับชาลอตเนี่ยจะเป็น S บวกนะครับผม ตัวนี้เลย ซึ่งเอาจริงแล้วชาลอตเขาแจกฟรีมาตั้งแต่แรกเลยนะครับผมตัวนี้ก็ใช้ได้ดีมากๆเลยนะฮะชาลอตจะเป็น debuffer สีแดงนะครับผม skill หลักๆเนี่ยจะเป็น damage หมู่นะครับผมแล้วก็น้องสามารถลด defense เป็นหมู่ได้นะครับ แล้วก็สามารถลด Attack ได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นหมู่เลยนะครับ โคตรดีนะฮะแล้วก็จะสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดเลือดไหลได้ด้วยนะครับผม ก็ค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะสำหรับตัวฟรีที่แจกมาตอนเริ่มเกมนะครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นตัวยามิแดงนะครับผม ตัวยามิแดงเนี่ยอยู่ใน tier S บวกเช่นเดียวกันนะครับยามิแดงเนี่ยจะเป็น Attacker นะครับผม skill ของเขาเนี่ยหลักๆจะเป็น skill เลือดไหลนะครับผม combo และก็ stun ต่อเนื่องได้เลยนะครับผมต้องบอกว่าเป็นตัวที่เน้น PVE เนี่ยโคตรเก่งเลยนะครับตีบอสได้แรงมากๆนะฮะแล้วก็มีท่าเพิ่ม crit rate ของตัวเองด้วยนะครับใครที่ชอบแบบ damage หนักๆเนี่ยยามิแดงเนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเอาตรงๆตอนเกมเปิดผมก็ยามิแดงแน่นอนนะครับผมอยากได้มากๆนะฮะ มาดูตัว S บวกตัวถัดไปกันดีกว่านะครับผม ชื่อโลตัสนะครับผมตัวโลตัสเนี่ย จะเป็น debuffer สีฟ้านะครับผม debuffer ฟ้าเนี่ย skill ของตัวโลตัสเนี่ยเขาเด่นไปทางด้านเป็น slow เป็นหมู่เลยนะครับ แล้วก็เขาสามารถ boost damage ให้ทีมได้ด้วยนะฮะ ทำให้ศัตรูเนี่ยโดนเราโจมตีแรงขึ้นนะครับ แล้วเขาก็มีความสามารถลบ buff ศัตรูได้อีกเช่นเดียวกันนะครับต้องบอกว่าดีแบบดีโคตรๆเลยนะครับเขาจัด rank ให้ตัว global เนี่ยเป็น S บวกทั้งคู่เลยนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเซิร์ฟเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังใช้ตัวโลตัสกันอยู่เลยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยติด meta ไปยาวๆเลยครับผมสำหรับตัวโลตัสเนาะแล้วก็ damage ก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับตัวโลตัสแล้วก็น่าเปิดหาเป็นอย่างยิ่งนะครับถัดมาเนี่ยจะเป็นพี่มาร์คของเรานะครับพี่มาร์คนะฮะ <laughs> พี่มาร์คของเราเนี่ยทำอะไรได้นะครับผมของ global เนี่ยให้เป็น S บวกทั้งคู่เลยนะ ทั้ง PVE และก็ PVP เลย ต้องบอกว่าพี่มาร์คเนี่ยเป็น tanker สีฟ้านะครับผมต้องบอกว่าเป็น tanker ที่ดีที่สุดในเกมแล้วนะฮะณปัจจุบันและก็ในอนาคตด้วยนะฮะ ตัวพี่มาร์คก็จะสามารถยั่วยุแล้วก็สามารถ stun แล้วก็ลด defense มอนได้ด้วยนะฮะแล้วก็มี buff ที่ทำให้ทั้งทีมของเราเนี่ยได้รับ damage น้อยลงด้วยนะครับ สำหรับพี่มาร์กเนี่ยก็สุดๆไปเลยเหมือนกันนะครับ ยิ่งได้เล่นคู่กับพี่โลตัสเนี่ยสองคนนี้คือคู่หูดูโอที่แบบ perfect สุดๆแล้วนะฮะใครที่เปิดได้ 2 ตัวนี้คู่กันเนี่ยยินดีด้วยนะครับผมว่าคุณนี่โคตรดวงดีเลยนะครับแบกยาวๆได้ยัน end game เลยนะครับ2ตัวนี้ ทีนี้เราจะมาดูที่ tier S กันบ้างดีกว่านะครับผม tier S ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวประจำซีซั่นนะครับซีซั่นแรกตอนนี้ของเซิร์ฟ global เนี่ยก็ได้เปิดเผยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ว่าจะมีแอสตาแล้วก็มิโมซาแล้วก็ตัวยามิฟ้านะครับ3ตัวนะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวแอสตาแดงนะครับเป็น attacker นะครับสีแดง เขาเด่นไปทางด้านไหนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวโจมตีนะครับผมตัวแอสตาแดงนะครับผมก็จะมี โจมตีพิเศษนะครับให้ตัวเองด้วยนะฮะแล้วก็สามารถ boost ATK ให้ตัวเองได้ด้วย แล้วแถมเขาเนี่ยมี Extra Turn ให้ตัวเองได้ด้วยนะครับในกรณีที่ตีคนที่เลือดมากกว่า 80% นะฮะตีบอสก็แรงขึ้นนะครับผมตัวนี้คือต้องบอกเลยว่า PVP ก็เก่งนะครับ PVE ก็เก่งนะฮะตัวแอสตาแดงก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้นะ เพราะส่วนตัวผมเนี่ยผมบอกตรงๆเลยว่าผมอวยแอสตาตั้งแต่แรกแล้วนะผมชอบนะฮะคิดว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเล็งไว้ใน ID นะครับผม ถัดมานะครับมาดูน้องมิโมซาก่อนดีกว่านะครับมิโมซาเนี่ยก็จะเป็นตัวประจำซีซั่นอีกตัวหนึ่งนะฮะแต่ว่าน้องมิโมซาร่างนี้เนี่ยจะเป็นตัว healer สีเขียวนะครับผมต้องบอกว่าเป็น healer ที่ heal ดีมากๆแล้วก็ heal แรงมากๆนะฮะมีเพิ่มระยะเวลา debuff แล้วก็เพิ่ม damage resistance ให้ทีมได้ด้วยนะครับเพิ่ม defense ด้วยนะครับเพิ่ม damage resistance ด้วยแล้วก็น้องมีชุบชีวิตนะครับ อย่างว้าวนะครับตัวนี้ก็ ต้องบอกว่าน่าเปิดอีกเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาเรามาดูตัวสีฟ้ากันบ้างดีกว่านะครับ ตัวสีฟ้าตัวถัดไปเนี่ยจะเป็นวิลเลียมนะครับผม วิลเลียมเนี่ยจะเป็น supporter สีฟ้านะครับผมน้องเป็น buffer ของทีมนะฮะเขามี buff ATK buff speed นะครับแล้วก็ลด damage ที่ทีมเราได้รับได้ด้วย แล้วก็สามารถ มอบเคาน์เตอร์นะครับผมเคาน์เตอร์ให้ตัวที่ ATK สูงสุดได้ คือเอาง่ายๆคือไปทำทีมเคาน์เตอร์ได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้คือดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็โอ้อย่างหนึ่งคือเขามี root ด้วยนะ root ในเกมนี้เนี่ยคล้ายๆกับเสกแกะครับอะไรประมาณเลยนะครับ คือโคตรดีเลยนะตัวนี้ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับผมไปต่อกันอย่างรวดเร็วดีกว่านะครับ ตัวถัดไปที่ติด tier list เนี่ยอยู่ใน rank S เช่นเดียวกันนะ ก็จะเป็นตัวฟาน่านะครับ อ่านผิดขอไปนะ ไม่รู้ฟาน่าหรือฟาน่านะครับผมก็เป็น attacker สีฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมี skill ที่ช่วย burn เป้าหมายนะครับ แล้วก็มีดูดเลือดด้วยนะฮะ แล้วก็มีเพิ่ม Attack ให้ตัวเองได้ด้วยนะครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นลิชนะครับผม คือถ้าเกิดผมอ่านชื่อใครผิดนะครับ เพื่อนๆสามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะ บางทีเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านไหนผิดอันไหนถูกนะสามารถแจ้งได้เลยนะครับผมสำหรับคุณลิชคนนี้เนี่ยก็จะเป็น Attacker สีเขียวนะครับ เขาก็จะมีตัว buff crit rate ให้ตัวเองได้ด้วย แล้วก็มีเจาะเกราะนะครับผมใครที่แบบว่าตัวแท้งหนาๆเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถเจาะเกราะได้ด้วยนะครับผม ถัดมาดีกว่านะครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นราเดสนะครับผมราเดสเนี่ยจะเป็นแท้งนะครับ เป็นแท้งเขียว สำหรับตัวราเดสเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ตัวนี้เนี่ยก็จะมีพิษนะครับ แล้วก็เพิ่ม defense ให้ทีมได้ด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขามี barrier นะครับผมหรือเป็นโล่นะที่เพื่อนๆรู้จักในเกม turn-based คือเป็นโล่ และที่มากไปกว่านั้นคืออะไรรู้ปะคือเขามีกันสถานะให้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆเคยเล่นเกมอื่นมาเนี่ยบางเกมเราจะเรียกว่า buff ปีกประมาณนั้นเลยครับคนนี้เนี่ยเป็นแทงที่มี buff ปีกคุณคิดดูดิมีเพิ่ม defense ให้ทีม มีโล่มี buff ปีกคือแบบตัวนี้นี่คือแบบโคตรสุดนะ <laughs> เห็นไหมเขาจัดให้ตัว PVE อยู่ S แล้วก็ PVP คือ S บวกนะครับโคตรดีดีมากๆนะครับสำหรับตัว Rades นะฮะตัว SSR ตัวสุดท้ายที่ติดtier list นะครับผมก็จะเป็นตัวอ่านว่าอะไรวะ <laughs> อ่านไม่ออกจริงๆนะครับผม ระยะ ไม่รู้อะไรผมเรียกน้องระยะแล้วกันนะครับพี่ระยะนะฮะ คุณระยะเนี่ยก็จะเป็น attacker สีเขียวนะครับผมattacker สีเขียว ก็คนนี้ทำอะไรได้นะครับผมคนนี้เนี่ยก็จะมีตัวการโจมตีพิเศษนะครับผมแล้วก็สามารถ Copy buff ของฝั่งตรงข้ามได้2 buff นะฮะ แล้วก็ boost damage ของตัวเองเนี่ยตามจำนวน buff ของตัวเองที่มีนะครับก็คนนี้ก็เป็น damage ที่ดีอีกเช่นเดียวกันนะครับผม นี่ SSR เนี่ยที่ติดตัว rank S บวกกับ S เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันตัว SR เฮ้ย มีตัว SR ติดอันดับด้วยนะครับผมใน rank S อ่ะคิดดูดิแสดงว่าเกมนี้ถือว่าเกมดีนะฮะ เล่นตัวฟ้าเห็นไหมก็สามารถผ่านติดอันดับได้ด้วยนะครับผมนี่ก็คือถือว่าดีนะโอเค ตัวแรกเลยนะครับผมคุณฟินนะครับผมคุณฟินเนี่ยทำอะไรได้นะครับอ๋ออันดับแรกเลยเนี่ยคุณฟินจะเป็น SR นะ ติดแดง S แล้วก็เป็น supporter แดงนะครับผมสำหรับคุณฟินเนี่ยทำอะไรได้นะครับเขาก็จะทำการ boost speed ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ boost ATK แล้วก็มีการลบ debuff ให้ทีมได้ด้วย สุดท้ายจะเป็นการ boost crit rate ให้ทีมได้นะครับค่อนข้างจะมีประโยชน์ในทีมมากๆเลยเห็นไหม skill แต่ละ skill ของเขาเนี่ยบอกเลยว่าจัดจ้านเหมือนกันนะครับผมต่อให้เป็นแค่ SR ก็เถอะนะฮะ ถัดมากระโดดมาที่ตัว ซีวากันบ้างดีกว่านะครับผมตัวซีวาคนนี้ทำอะไรได้นะครับ ตัวซีวาเนี่ยจะเป็น debuffer สีเขียวนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเขาสามารถลดป้องกันนะครับผมฝั่งตรงข้ามได้ แล้วก็มีเสกแกะด้วยนะฮะแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็จะมีร่างโคลนด้วยนะครับผมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ สำหรับตัวนี้นะครับผมตัวที่น่าสนใจนะครับผมที่ผมอยากให้เพื่อนเล็งเป็นอันดับต้นนะครับเดี๋ยวผมไล่มาเลยดีกว่านะอย่างแรกเลยเนี่ยผมสนใจที่ยามิแดงตรงนี้คือ damage นะครับของทีมเลยในช่วงแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาแบบเฉิดฉายสุดๆนะครับเก่งทั้ง PVE แล้วก็ PVP เลยนะครับสำหรับคนนี้ ถัดมาเนี่ยจะเป็น 2 คนนี้นะครับคู่กันเลยนะครับผมแต่ผมเอาจริงนะถ้าเลือกได้ตัวเดียวเนี่ยผมก็อยากได้โลตัสมากกว่านะครับผมก็ว่าคุณโลตัสเนี่ยเขาสามารถ slow หมู่ได้แล้วก็ boost damage ให้ทีมได้อีกนะฮะคือดีมากๆนะครับผมสำหรับคุณโลตัสแล้วก็เขาก็มี damage ด้วยนะ ส่วนมาร์กเนี่ยพี่มาร์กของเราเนี่ยก็จะเป็น tanker นะครับผมแต่เอาจริง tanker มันก็เป็นแทงที่ดีที่สุดก็จริง แต่ว่าเอาจริงถ้าเกิดเราไม่มีพี่มาร์กเนี่ยเราก็สามารถใส่ตัวอื่นมาแทนก่อนก็ได้ชั่วคราวนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยผมว่าที่ดีที่สุดเล่นคู่กันก็คือ 2 คนนี้นะครับ แล้วก็มา tier ถัดไปที่น่าสนใจก็จะเป็นตัวแอสตานะครับอย่างที่บอกไอ้ตัวนี้คือเก่งเรื่อง damage แล้วก็ PvP ก็เก่งมากนะครับเวลาตีตัวที่เลือด 80% ขึ้นอย่างเงี้ยเราก็จะมี turn แถมอีกนะฮะตัวนี้ก็เก่งมากเช่นเดียวกันมิโมซ่าเป็น heal นะครับผมตัวนี้ก็น่าสนใจนะฮะ สุดท้ายจะเป็นวิลเลียมนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวอื่นไม่เก่งนะแต่ที่ผมสนใจมีประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ rank A ก็จะมีประมาณนี้เลยเห็นไหมสังเกตดูว่าตัวฟ้าเนี่ยจะติดอันดับค่อนข้างเยอะนะน้องชัมมี่ฮิลแอสตานะครับจะเป็นแท้งเห็นไหมหลายๆตัวเนี่ยก็จะติดอันดับเยอะมากนะครับสำหรับ tier A B C D เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปดูเองได้เลยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยกันนะครับผมอัปเดต tier list นะฮะก่อนที่เซิร์ฟ global เนี่ยจะเปิดให้บริการนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมกันนะ ไว้เจอกันนะครับผมคลิปถัดไปนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ